คอมเมนต์ชาวโลกหลังสาวไทยแพ้เซอร์เบียอย่างน่าเสียดายทั้งๆที่ควรจะชนะ volleyball หญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ที่กรุงบราซิเลียประเทศบราซิลนัดที่ 3 ทีม volleyball หญิงทีมชาติไทยแพ้ให้กับเซอร์เบีย 2-3 เซต 26 24 25 22 17 25 12 25 14-16 ทั้งที่เป็นฝ่ายนำก่อน 2-0 เซต วันนี้ทีมงาน siam news จะพาไปส่องคอมเมนต์หลังไทยพ่ายแพ้ให้กับเซอร์เบียทั้งที่เกือบเป็นฝ่ายชนะแล้ว คอมเมนต์ชาวเวียดนาม HA เวียด เสียดายเซตสุดท้าย บู เวียด ยังคงชื่นชอบตอนที่โค้ชเกียรติพงษ์คุมทีมชาติไทย คิน เวียด ยินดีด้วยนะ Thailand คุณเกือบจะเอาชนะเซอร์เบียใน 5 เซตแล้ว แข็งแกร่งมากเลย เกือบจะมีความสุขแล้วเชียว MI เวียด ฉันคิดว่าชนะไปแล้ว ก็เลยปิดเครื่องแล้วไปทำงาน แล้วมาเห็นว่าแพ้ ฉันไม่เข้าใจว่าแพ้ได้ยังไง HO เวียด นำ 14-11 แล้วไม่สามารถเอาชนะได้เซอร์เบียทำ 5 แต้มรวดเลย NGU เวียด ตอนที่ไทยนำ 14-11 ฉันก็เปลี่ยนช่องคิดว่าน่าจะโอเคแล้ว แต่ตอนที่เห็นแอดมินโพสต์ว่าไทยแพ้รู้สึกโชคดีที่เปลี่ยนช่อง ลา เวียด พรพันธ์ได้รับบาดเจ็บเหรอ สิริมาทำให้ฉันรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนยิ้ม NGU เวียด นำ 14-11 แต่ก็ยังแพ้ น่าเสียดาย TR เวียด ได้ 3 เซตพอยต์แล้ว น่าเบื่อจริงๆ VIN เวียด ถ้าหากเซอร์เบียแพ้พวกเขาจะตกรอบแน่นอน TR เวียด เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันเชียร์ทีมชาติไทย VIN เวียด ได้เห็นว่าพรพันธ์นั้นสำคัญต่อทีมไทยมากแค่ไหน L เวียด ฉันดูจนถึงแต้ม 11-14 แล้วก็ปิดคิดว่าเซอร์เบียน่าจะแพ้ไปแล้ว น่ายิ้ม แต่พอกลับมาดูใน Facebook อีกที ก็เห็นว่าเซอร์เบียชนะ 3-2 เซตเฉย คอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์ WIL ปิน น่าเสียดายสำหรับทีมไทยพวกเขาควรจะเรียกเวลานอกนำ 14-11 แต่ก็เสียโมเมนตัมไปให้กับทีมเซอร์เบียหมดเลย XHI ปิน น่าเสียดายมากสำหรับทีมชาติไทย LLE ปิน ซาร่าโลโซที่อยู่ทีมอังเงอร่วมกับจาจ้าเมื่อฤดูกาลที่แล้วใช่ไหม RHE ปิน น่าเสียดายนำ 14-11 แต่ก็ยังถูกไล่ทัน ตอบ KA ปิน มันเหมือนกับซีเกม 2019 ที่พบกับอินโดนีเซียในนัดชิงเหรียญทองแดงคุณจำได้ไหม BEB ปิน น่าเสียดายโอกาสของทีมไทยในการไปเล่นโอลิมปิกที่ปารีส JA ปิน มันช่างน่าเสียดายอะไรเช่นนี้ JHA ปิน น่าเสียดายจัง จากนำ 14-11 กลายเป็นแพ้ 14-16 JER ปิน ฉันรักอัชราพรคงยศในเซตที่ 5 TR ปิน น่าเสียดายที่ทีมไทยหลุดจากอันดับท็อป 8 เรียบร้อยแล้ว JO ปิน ลุยไปเลยทีมเซอร์เบียแล้วเจอกันเร็วๆนี้นะ บอสโควิด POR ปิน คงจะน่าเสียดายมากสำหรับพวกเขาแต่ทีมไทยก็ยังคงมีความสุขพวกเขาดูสนุกสนานจริงๆเมื่อเทียบกับคู่แข่ง MIY ปิน เมื่อชัชชุออนกลับมาเซอร์เบียก็ไล่ตามทัน KAT ปิน อีกแค่แต้มเดียวก็ชนะแล้ว ATS ปิน ทีมไทยพลาดโอกาสในการเอาชนะเซอร์เบีย